ครับก่อนเข้าสาระคุณถนอม
ครับ
เราลืมเฉลยเพลงเมื่อวานไง
ฮะ
เมื่อวานคนทายกันถูกกันเยอะเลยนะ
เสียงขับตั้งแต่คนแรกที่ตอบเลย
เออบอกปั๊บเพลงไม่ทันจบทันทีเลยแสดงว่าเสียงเป็นอมตะ
ฟังเสียงจำได้
เวลาถ้าผมร้องเขาจะจำได้หรือเปล่าคุณถนอมผมร้องเพลงเสียงผมจำได้ไหมผมคนละแบบกันนะ
ฮะ เหรอ
เสียงนี่พูดแบบนี้อาจจะทองแดงแปลงๆหน่อยนะแต่ว่าร้องเพลงเนี่ยซอฟเลยหวานแหววเลยแหละ
ฮะแต่พอ <laughs>
<laughs> หวานเลยแหละเป็นแผลในกายแค่ไหนทนได้
เออเมื่อวาน ในร้องก็เป็นภาษาใต้ดิ
แต่แผลรักสลักดวงใจ พี่ทนไม่ไหว <laughs> เออได้แหละของผมเนี่ย
เมื่อวานร้องแก่งคอย
เอาแกงคอยใช่ไหมเพราะอะไร
วันนี้พาดหัวข่าวเลยแก่งคอย
ถ้าหวานต้องโน้นถ้าร้องเพลงหวานนะ
ฮะ
แม่น้ำตาลคนแก้ว หวานแน่ฮะ
หวานน้ำตาล
แม่น้ำตาลคนแก้ว เขาชิมเจ้าแล้ว จึงหยดถึงมือพี่ นะเออนี่เขาจะออกคอนเสิร์ตอยู่เนี่ยวันที่หกเขาเชิญผมไหมนะดรสุภชัย
ฮะ นะ
จะจัดคอนเสิร์ตที่อุบลราชธานี
ที่อุบลเนี่ย
อ่าคืนคืนวันศุกร์
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่อำนาจอ่ะ
เขาบอกแถวอุบลเนี่ยตรงไหนอำนาจอ่ะไม่รู้ตรงไหนผมไปทั้งนั้นแหละ
ดรสุภชัยก็อยู่อำนาจเนี่ย
ไม่อยู่บนอยู่ม่วงสามสิบ
อ๋อเมื่อนั้นอุบลเนี่ย
เออบน
เอ
ม่วงสามสิบดรสุภชัยเขาจะเชิญผมไปแล้วเชิญคุณอภิสิทธิ์ไปด้วย
อ ฮะ
แล้วก็แฟนคลับผมที่นั่นอุบลก็ไปให้กำลังใจวันที่หกผมจะไปร้องเพลง
ครับ
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตในกลางเมืองนะเพลงหวานในกลางเมืองกรุง
นะฮะ
จะจะเชิญที่ อ๋ออะไรเนี่ยลีลาศอะไรของสวนลุมเนี่ย
อ๋อสวนลุมพินี
เออวันที่ถ้าจำไม่ผิดวันที่หนึ่งมีนานะ
ฮะ
แฟนคลับก็เอาพวงมาลัยไปให้ผมด้วยนะ
นี่ร้องเพลง
ต่อพวงมาลัยติดแบงค์แบงค์ยี่สิบพอไม่ต้องเยอะหรอกถ้าแบงค์ร้อยมันอาจจะได้ไม่กี่ใบ
นัก เลิกเป็นนักการเมืองเป็นนักร้องดีกว่า
แบงค์ยี่สิบ ก็ทำทุกอย่างแหละคุณปิดเทอมเนี่ยจะทำไงอ่ะคุณถนอม
อืม ฮะปิดยาวๆแล้วกัน
เออเพลง <laughs> ใหญ่ยาวมากนะเดือดร้อน
ฮะ
เพลงเมื่อวานก็คุณดรสุภชัยศรีล่าร้องเพลงลำน้ำลำชีอย่าร้องไห้
ครับ ครับ
ต้นฉบับก็คือมนแคนแก่นคูน
ฮะ
คำว่าลำเนี่ยจริงๆเนี่ยผมดูแล้วลำชี แล้วคุณคุณคุณเคยดูหนังเรื่องแคนลำโขงไหม
ดูดูดูละครละครฮะ
เออเมื่อเด็กๆอ่ะละครอ่ะแคนลำโขงก็แสดงว่าลำเนี่ยน่าจะเป็นแม่น้ำนะ
ละครเนี่ย ลำน้ำอ่ะลำน้ำ
ลำน้ำอ่ะ แล้วก็ย่อเป็นลำใช่ไหม
อ่า
เออแล้วก็ลำปาว
ฮะ
ลำมูลใช่ไหม เออแม่น้ำมูลแม่น้ำมูลลำมูลก็เรียกลำอ่ะ
เออ มันอาจจะเป็นอาจจะเป็นเป็นภาษาภาษาถิ่น
อะไร
แม่มูแม่น้ำมูล
แม่น้ำมูลก็ลำมูล
อ่าลำประโดงนี่ก็ยังใช้ลำแสดงว่าเป็น
ลำประโดง เราเคยเล่นน้ำในลำประโดง
ขึ้นอะไรมาร้องได้เพลงหมดนะ
ใช่ไหม ร้องได้หมดแหละ เนี่ยคุณตอนเรียนหนังสือคุณคุณเคยมีไหมเขาเล่นเกมที่พอพอพูดเพลงอะไรปั๊บร้องเพลงทันทีเลย
ฮะ เราได้เลยฮะ
ร้องได้เลยเออตั้งแต่อย่างตั้งอย่างผมมันเล่นเกมมาก่อนเนี่ย
เออ ฮะ
แต่ว่าบ้านเราลำเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเป็นลำน้ำนะปากใต้นะ
ครับ
ลำเหมือนเป็นแท่งขึ้นเป็นลำเลยนะ
ลำไม้ไผ่
ลำไม่ไปเป็นแท่งเป็นกอเออมันก็ภาษามันต่างกันนะ
อ่า นะครับ เป็นความสวยงามของภาษา
ครับ
นะครับคำว่าอย่างแม่น้ำมูลเนี่ยนะ
ฮะ
คนอีสานเขาสะกดด้วยมอม้าสระอูนอหนูนะ
นอหนูอ่ะ
อ่าวันดีคืนดีก็ไม่อยากจะใช้ขึ้นมานะผู้รู้ทางภาษาเปลี่ยนเป็นลอลิง
ลอลิงมูลแปลอุจจาระไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องอ่ะนี่
เอาแม่น้ำมูลได้ยังไงอย่างนั้น
อืมนะครับ
น้ำมูลก็ต้องนอนอหนู มูลมูลมูลเหมือนกับไปนั่นว่ามูล มูลใน
มูลมูลข้าวเหนียวมูลเออ
มูลข้าวเหนียวมูลแต่บ้านผมถ้ามูลก็เรียกโกรธกันนะ
แล้วมูล
เอ
<laughs>
อคู่มูลคู่มูลน่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
คู่มูลนะคนนี้เออมูลนี่แปลโกรธคู่มูล
โกรธโกรธโกรธกันแล้ว
คู่ตัดคู่อริ
เออ
ศัตรูกัน
มูลกัน
เออมูลกัน
เออ
คุณภาษาใต้เนี่ยคุณตกหล่นไปเยอะนะ
มันก็ไม่ได้ยิน
ต้องเรียนภาษาข้าวโคตรกับผมไหมล่ะ
ไม่ได้ยินนาน
มายินนานใช่ไหมอยู่กรุงเทพอยู่บางกอก
มูลมูลไม่ถึงกับเป็นคู่อรินะ
อะไรมูลกันก็ไม่ไม่ถูกกันอ่ะ
คือว่า งอนงอนงอนมูลมูลกันแล้วนะ
มูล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 คู่มูลแน่ไม่ถูกกัน
เงี้ยเหมือนโป้งโป้งกัน
อ่า
อืมนะฮะ
เอาครับ
ที่สุดแล้ววันนี้นะครับไอ้คดีตำรวจพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์กับพวกรวมแล้วหกคน
นะ บิ๊กกิ๊ก
ใช่ฮะ
ครับ
อัยการสั่งฟ้องแล้วไปขึ้นศาลนะครับ
อืม
ศาลอ่านคำฟ้อง ทั้งทั้งหกคนรับสารภาพหมดเลยครับ
ครับ ก็ต้องต้องมา
หลังจากอ่านศาลอ่านข้อกล่าวหาให้ฟังครับคำฟ้องนะฮะทั้งหกคนประกอบไปด้วยพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ครับ อืม
พลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีบุญสืบไพรเทือน
ครับ
นี่ผู้บังคับการตำรวจน้ำ
อืม
พันตำรวจเอกวุฒิชาติเลื่อนสุขันเลื่อนสุคนหรือสุขันเนี่ยนะอดีตผู้กำกับสี่ปคมตำรวจปราบปรามค้ามนุษย์ แล้วก็ดาบตำรวจอีกสองนายสุรศักดิ์จันเงากับดาบตำรวจ ฉัตรรัน เหล่าทอง
ครับ
นะครับทั้งหมดยอมรับสารภาพทั้งหมดนะครับเรื่องการแอบอ้างเบื้องสูงนะครับและก็เรียกรับผลประโยชน์นะนี่ก็ถือว่าเป็น
อืม
เป็นคดีประวัติศาสตร์ และก็เป็นคดีตัวอย่างที่ ตำรวจไม่ควรจะเอาเยี่ยงอย่าง
ครับ
นะครับ มาดูเรื่องนี้หน่อยครับคุณเทพไทยฮะ
เรื่องอะไรครับ
<coughs> เพื่อจะดูว่าเป็นผลงานของรัฐบาลคสช ของพลเอกประยุทธ์ เราก็ต้องพูดให้ท่านบ้างแล้วว่าท่านทำอะไร
อ๋อ ต้องพูดดิไม่พูดได้ไงอ่ะ
ฮะ
เสียดายไม่ตั้งผมเป็นโฆษกรัฐบาลตั้งเป็นโฆษกรัฐบาลผมจะจัดการให้เรียบร้อยเลยไป
เป็น เป็นตรงนี้ก็ได้นะ
เอานี่เป็นโฆษกนอก <laughs> นอกทำเนียบ
<laughs> ทำเนียบคน
ในฐานะนี้ไม่ได้เป็นในฐานะโฆษกรัฐบาลนะคุณคุณถนอม
ฮะ
ในฐานะที่เป็นหลาน
ฮะ
หลานของพลเอกประยุทธ์
ทำหน้าที่ปกป้อง
ปกป้องน้าบ่าวผมอ่ะใครจะมาว่าไม่ได้หรอกผมแถลงทันทีเลยแหละ
อืม ครับ
อ่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้จากคมชัดลึกนะฮะ
ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมารัฐบาลมีมติเห็นชอบโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง
ภัยแล้ง
ฮะในพื้นที่ที่แล้งซ้ำซากนะครับขีดเส้นใต้ว่าแล้งซ้ำซากนะฮะ
อืม ครับ
ตามที่กระทรวงเกษตรเสนอ เป็นวงเงินทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท จากงบประมาณรายจ่ายประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับส่วนของงบประมาณกลางกรณีเร่งด่วนและจำเป็นซึ่งได้เพิ่มเข้ามาจำนวน หนึ่งแสนล้านโดยจัดสรรให้ตำบลละ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
ครับ
จำนวน สามพันห้าสิบสอง ตำบล
อืม
ใน ห้าสิบแปด จังหวัด และเงินบริหารโครงการอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเก้าแสนบาทเศษนะครับจากพื้นที่ที่คาดการว่าจะเกิดภัยแล้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งประเทศมีกี่พันตำบล
โอ้เยอะกี่พันอ่ะ
ประมาณเจ็ดเจ็ดพัน
หกเจ็ดพัน
อ่าประมาณเจ็ดพันตำบลแต่ว่าเขาจัดสรรให้
ประมาณหกเจ็ดพันตำบล
สามพันห้าสิบสอง ตำบลใน ห้าสิบแปด จังหวัด
ที่มีภัยแล้ง
อ่าเมื่อกี้บอกขีดเส้นใต้ไว้แล้วว่าที่แล้งซ้ำซาก
แรงซ้ำซากคือแล้งแล้วแล้งอีก
ครับ
อ่า
เพื่อเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตตามความต้องการของชุมชนโดยเน้นการจ้างแรงงานในชุมชนเป็นหลักก็คืออย่างน้อยให้อยู่ในสัดส่วนการจ้างแรงงานไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไปหนึ่งล้านนี่ต้องต้องสามแสนเป็นอย่างน้อย
ครับ ฮะ
ให้เกิดการจ้างแรงงานในชุมชนนะครับ
แม้นแมคโครเอาไปหมด
ใช่
<laughs> หรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเอาไปหมด
อยากได้บ่อน้ำไว้ใช้กลางหมู่บ้าน
ครับ
จ้างแมคโครมาเลย
แมคโครมาจ้วงก็เรียกบ้านผมว่าจ้วงสองสามทีเออขุดสองสามปุ้งกี่อ่ะ
ฮะ ขุด มันต่อไปนี้จ้างคน
คนก็ใช้แรงงานก็เหมือนยุคคึกฤทธิ์ไง
ฮะ
ขุดถนนคึกฤทธิ์ก็ใช้แรงงานคนอ่ะลูกบาศก์เม็ดละสามบาทอ่ะ
ถ้าอย่างน้อย ถ้าไปจ้างรถแมคโครมาขุดก็ก็จ้างคนปลูกหญ้าริมสระก็ได้อย่าให้ดินมันลงไปอีกเอาหญ้าแฝกมาปลูก
เออ อ่า ครับ
นะฮะก็คือเน้นการจ้างแรงงานเนี่ยที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ โดยซึ่งผมว่าเรื่องนี้สำคัญเพราะว่า สามพัน กว่าล้าน สามพันห้าสิบสอง ตำบลได้ไปตำบลละล้านเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าพี่น้องในชุมชนนี่สำคัญมาก ต้องประชุมและตกผลึกกันให้ดีว่าในชุมชนในหมู่บ้านตำบลของเราควรทำอะไร
ครับ คือได้เงินได้ลงในตำบลด้วย
อย่าไปแบ่งกันกินซะอีก
งานก็ได้ด้วย
ได้งาน
คือรัฐบาลง่ายๆรัฐบาลอยากจะแจกเงินให้มันสะพัดอ่ะ
ฮะ
เออก็บางประเทศเขาใช้เฮลิคอปเตอร์โปรยเงินคุณจำได้ไหม
ครับ
เขาเรียกใช่ไหมเออหรือว่าในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ตอนนั้นเงินสะพัดมีปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยใช้ไอเช็คช่วยชาติเนี่ย
อย่างยุโรปตอนนี้ฮะสหภาพยุโรปที่เขาออกทำ คิว อี คิว อี ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล หกหมื่น ล้านยูโรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไอ้นั่นก็เหมือนกับแจกเงินอยู่แล้วเหมือนกันนะ
นะ
คือให้เงินมันก็ต้องการให้เงินมันมีเยอะ
หมุน
แล้วก็เกิดเงินเฟ้อเศรษฐกิจจะได้ฟื้นอะไรเงี้ยนะ
อ่า อ่า
บ้านเราคือไม่ได้เอาเงิน สามพัน ล้านไปแจกโดยตรงนะ
ครับ
แต่ไปสร้างงานใน
ทำงาน
ในในท้องถิ่น
อืม
ผมไม่รู้ผ่านอบตหรือเปล่างบก้อนนี้นะฮะแต่อย่างน้อยที่สุดต้องตกผลึกกันให้ได้ว่าจะทำอะไรแล้วพอลงมือทำแล้วตรวจสอบกันให้ดี
ครับ ครับตกลงกัน
อ่า
ไปตกลงกันไปบ้านผมก็เรียกไปรวนกัน
ครับไปรวมกัน
ไปหาเรือหาเรือกันดู
ฮะ อย่าไปเรียกให้ใครไปมีใครมีอำนาจกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตไปเรียกผู้รับรับเหมามา ไปกินส่วนต่างได้อีกไม่เอานะ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้เงินก็ต้องการให้ถึงรากหญ้าจริงๆ
ครับ
ครับ
เรื่องนี้แม้จะดูเหมือนเป็นประชานิยมอยู่บ้างนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่านี่คือนโยบายเงินผันนี่
ก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจน่ะ
ทำไมคึกฤทธิ์ก็เรียกเงินผัน
เงินผันนี่เงินผันนโยบายเงินผันของคึกฤทธิ์
คึกฤทธิ์ทำสะพานขุดคลองทำถนนใช่ไหม
ครับ ฮะฮะ
สมัยคึกฤทธิ์ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นใช้งบประมาณ สองพัน ล้านนะ
ครับ
สมัยพลเอกประยุทธ์นี่แค่เพียงไม่เรียกเงินผันเท่านั้นนะแต่เป็นการจ้างงานในชนบท
ฮะ อืม
ในพื้นที่ภัยแล้ง
ครับก็มีกับทุกรัฐบาลอ่ะส่วนใหญ่ก็เนี่ยถ้าหากว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจจะก็เรียกจะเอาเงินลงสู่รากหญ้าสู่ชนบทก็จะแบบนี้แหละ
อืม ครับ
มันตั้งงบมิยาซาว่าอะไรก็ก็แบบนี้ทำนองเดียวกันแหละคุณถนอม
มันก็ต้องมีอะนะ
ต้องมีบ้างต้องมีบ้าง
มาดู Daily News บทนำของ Daily News นี้เขาพูดถึงเรื่องของอย่าทำร้ายท่องเที่ยวไทย
การท่องเที่ยวใช่ไหม
ท่องเที่ยวก็เขานี่แท็กซี่เนี่ย
อ๋อ
แท็กซี่ที่รับญี่ปุ่นมันก่อนจำได้ไหม
แท็กซี่ญี่ปุ่นนั่นก็หัวหมอน่าดูเลยนะ
ฮะ
ไอ้ที่ถ่ายคลิปใช่ไหม
ถ่ายคลิป
ไอ้ที่ว่ากดค่าแท็กซี่เจ็ดสิบกว่าบาทอ่ะ
อันอันนั้นก็อีกรายหนึ่ง
อ๋ออันนู้นอ๋อที่ไปเขียนโพสต์ใน
แต่แต่เริ่มจาก ไปไปโพสต์ว่าเขามายืนรอต่อคิวนี่ก็นานทีหนึ่งแล้วที่สนามบินนะแต่ปกติควรจะสิบห้านาทีกลายเป็นสามสิบนาทีเพราะมีอยู่หลายช่องแต่ทำงานอยู่ไม่กี่ช่อง
อืม ครับ
และพอมาขึ้นแท็กซี่ก็ต้องรอนานคิวก็รอนาน
อ๋อ แล้วก็ไม่กดมิเตอร์อีก
อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
อ๋อนั่นมีคนหนึ่ง
จนกระทั่งมาถึงแท็กซี่ ที่วิ่งอยู่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยนะรถประเภทรถแวนนะนะ
ครับ ฮะ
ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
เนี่ยมันเสียหายอะแบบนี้คุณถนอมมันทำให้
ฮะ
นักท่องเที่ยวเอือมระอา
ครับ
ใช่ไหมคือจริงๆในคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยเราเนี่ยนะมันดีอยู่แล้ว
ฮะ
นักท่องเที่ยวชอบอยู่แล้ว Land of Smile
แปลว่า
ใช่ไหมแปลว่าดินแดนแห่งเมืองยิ้มอ่ะ
ครับ
สยามเมืองยิ้มอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมและตัวแอบคนไม่กี่คนในประเภทเนี่ยแหละขับแท็กซี่หรือว่าขนของเนี่ยมาทำให้เสียชื่อทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวมันเสียหายเนี่ยนะ
เสียหายเสียหาย
โอ้เสียดายเงินเนี่ยเงินค่าประเทศเนี่ยผมบอกให้คุณถนอมเลยนะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เราลงทุนน้อยที่สุดแล้วเงินได้เงินได้กำไรมหาศาลที่สุด
ครับ แทบจะไม่ลงทุนเลยนะ
ก็ลงทุนอะไรเรามีเรามีวัฒนธรรมเรามีโบราณสถานเรามีสิ่ง
ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ธรรมชาติ เออเราไปลงทุนอะไรไม่ต้องสร้างอะไรอ่ะ
พูดถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยด่านแรกที่นักท่องเที่ยวต้องเจอก็คือเจ้าหน้าที่ตม
ตมฮะ
ตรวจคนเข้าเมืองเข้ามาปั๊บก็ต้องมาเจอคนเหล่านี้ก่อน
ครับ ฮะ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไหมบริการไหมมีช่องต่างๆมาสิบช่องมาทำอยู่สามช่องอีกช่องหนึ่งไม่มีคนว่างแล้วก็ยืนมองช่องว่างนั่นแหละไม่มีคนทำงาน
ดีไหม ครับ ฮะ
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นต้นแล้วก็พอผ่านตมมาปั๊บมาเจอใครก็เจอแท็กซี่นี่ไง
คือ แท็กซี่เนี่ย คือเจอศุลกากร
ฮะ
<laughs> เจอแท็กซี่คือผมไปต่างประเทศเนี่ยที่ผมชอบไปนะมีสองประเทศสามประเทศนะที่แบบว่า ไม่ค่อยจุกไอ้ตมเนี่ยไม่ค่อยจู้จี้จุกจิก
ฮะ
คุณถ้าคุณไปยุโรปนะคุณไปนิวซีแลนด์ไปเนี่ยมันจะถามมากี่วันเอาอะไรมาบ้างนะเราก็อย่างว่าพูดภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมก็ขี้เกียจจะตอบต้องเรียกล่ามมาต้องเรียกไกด์มาใช่ไหม
ฮะ
แต่ว่าถ้าไปนะไปจีนนะ ญี่ปุ่นนะเกาหลีนะ
ครับ ฮะ
สแตมป์พักเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บมองหน้าปั๊บปั๊บปั๊บเลยไม่มีถาม
คือต่าง คือต่างคนต่างพูดกันไม่ได้
ต่างคนต่างพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เออพวกญี่ปุ่นมันก็พูดภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงอยู่แล้ว
เขาเขาชาตินิยม
เกาหลีก็ไม่จีนก็ไม่
เออ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเข้าทางเลยเออต่างคนต่างมองหน้าจ้องหน้ากันแล้วก็สแตมป์จ้องหน้ากันสแตมป์เรียบร้อย
ฮะ เรียบร้อย ผมชอบเนี่ยเวลาไปตมเนี่ยผมชอบลาวกับบรูไน คือไอ้ชานชาลาเขาก็สั้นก็แคบก็ไปถึงก็พอพอลงเครื่องบินปั๊บพอมาถึงห้องปั๊บก็เดี๋ยวก็ได้ออกแล้วคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะ
ทำไมอะครับ นะ ลาวนี่ผมก็คุยรู้เรื่อง
ฮะ
แต่บรูไนเนี่ยผมไม่แน่ใจ
บรูไนก็พอได้นะ
พอได้อ่ะ
เออเขาใช้ภาษาอิสลามนะอ่านะครับคนคนใต้ยาวีเนี่ยซื้อกันได้นะครับ
อ๋อล่ะ อ๋อ พูดภาษายาวีสบาย
ใช่
อ่า
นะฮะ พูดถึงนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับที่เดนิวก็บอกว่าอย่าทำบรรลายบรรยากาศนะครับแน่นอนนะคนที่เป็นด่านหน้านะครับแต่ว่าผู้ที่ดูแลอำนวยความสะดวกนะครับทั้งการท่าอากาศยานใครต่อใครดูให้ดีนะ
ครับ อืม
แม้ก็ต้องต้องฝากรัฐบาลคสชด้วยนะครับผลประโยชน์ที่สนามบินนี่มันเยอะโดยเฉพาะแท็กซี่นะ
มหาศาล
นะครับไปเข้าคิวกันมาก็มีเรียกหัวคิวเขาอะไรเขาเนี่ยแทนที่จะบริการเขาก็กลายเป็นว่าไปมีผลประโยชน์เขาต้องจ่ายเงิน
ครับ
ถูกไหมกับสองคนขับรถแท็กซี่นะนี่พูดกันเยอะเหมือนกันนะ
นะ
ไปดูเถอะไม่ไม่แน่จริงอะที่ลานจอดรถเวลาเขาต้องจอดรอเพื่อจะได้คิวแล้วก็มารับผู้โดยสารออกจากสนามบินเนี่ย
ครับ
ในขณะที่เขารอเขาทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรครับ
เล่นการพนัน
อ๋อติดการพนัน
เล่นกันที่ลานจอดรถแท็กซี่ฮะ
อ๋อเดี๋ยวก็ตำรวจไปจับสิครับ
เพราะงั้นถ้ามันเสียการพนันแล้วมันจะขับรถดีไหมพี่
ผมก็กลับไม่ได้อารมณ์เสียอีกมันมาเจ้าคืนกับนักท่องเที่ยวอีก
เรียกเมาเมาเมาเลยทีเนี้ย
มันไปเสียสามเด้งป๊อกเด้งไปเสียอยู่สามเด้ง
ฮะ
ใช่ไหมแล้วก็จะมาเอาที่นักท่องเที่ยวให้ครบสามเด้งด้วยมันจะไหวนักท่องเที่ยวก็เด้งกลับอะไรอย่างนั้นคุณถนอม
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่บางคนที่เรียกรับผลประโยชน์เขาอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มันไปดูเถอะที่ผมพูดเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกินความจริงเลยแท็กซี่โดยกันก็ไปเห็นบรรยากาศโอ้มันเล่นการพนันกันอย่างนี้แล้วมันจะบริการผู้โดยสารให้ดีได้ยังไง
ก็ เราก็เรียกร้องคนไทยทุกคนทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนนะคุณถนอม
ครับ เราดูตัวเลขนะคุณเทพไทยปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งปีนะ
อืม
ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยทุกช่องทาง
ครับ
จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คน
โอ้โห ไม่น้อยนะ
ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดคนนะ
ไม่น้อยเลยแหละคุณถนอม อืม
เอ่อ
ยี่สิบสี่ล้านเนี่ยคนละพันบาทคุณคูณกันไปเท่าไหร่
เข้ามาใช้เป็นเงินทั้งสิ้นนะอันนี้ตัวเลขจากการท่องเที่ยว
ฮะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านล้านบาท
เป็นล้านล้านมากกว่าก็ประมาณประจำปีกันเนี่ย
ฮะ
โอ้โหเยอะนะเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งล้าน
ล้านล้าน
ล้าน
อืม
ไม่ใช่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะ
เออ
ไม่ใช่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะ
ล้านสองที
ล้านสองที
เออล้านสองทีอ่ะ
ผมก็เลยเอาตัวเลข ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนเนี่ยมาหารด้วยเงินที่บอกว่าเป็นรายได้จากนักท่องเที่ยว หนึ่งจุดหนึ่งสี่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เจ็ด ล้านล้านเนี่ยนะ
อืม
ปรากฏต่อหัวออกมาที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อย บาทโดยประมาณ
คือนักท่องเที่ยวมาจ่ายเนี่ยนะ
อันนี้เราถัวเฉลี่ย
อ่าสี่หมื่นกว่าบาท
ฮะสิ
ต่อคน
ต่อคน
ก็ก็ประมาณนั้นนะเราไปเมืองนอกก็หมดกันเป็นแสนๆเหมือนกันนี่คุณถนอม
ตอนนี้เราก็เรียกร้องว่าเฮ้ยตัวเลขเป้าหมายนักท่องเที่ยวมันต้องเป็นยี่สิบเจ็ดล้านหรือไม่ก็ต้องสามสิบล้านตัวเลขต้องเพิ่มขึ้นต้องขึ้นผมก็ไปดูตัวเลขนะครับตั้งแต่ปีห้าสามเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
ปีห้าสามนี่ตัวเลขสิบห้า สิบห้าล้านปีห้าสี่ สิบเก้าล้านปีห้าห้า ยี่สิบสองล้านปีห้าหก ยี่สิบหกล้านและพอปีห้าเจ็ดลดเหลือยี่สิบสี่เนี่ยนะฮะเพราะสถานการณ์อะไรด้วยเศรษฐกิจด้วยทั้งเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ
เฉพาะเฉพาะรัสเซียนี่หายไปแล้วเจ็ดแสน
รัสเซียเนี่ย
ฮะ
แล้วที่พัทยาหายไปด้วยเปล่า
นั่นแหละรัสเซียพัทยาภูเก็ต
รัสเซียพัทยาโอ้โห
หายไปเยอะ
หายไปอย่างนี้
หายไปเยอะนะครับแล้วพอพอนักเที่ยวไม่มามาน้อยอ้างว่าไงฮะ
ครับ
กฎอัยการศึก
แต่การศึกมันจริงๆไม่มีอะไรหรอก
คือพยายามจะมองและกล่าวหาบอกนี่กระทบต่อการท่องเที่ยวอยากให้เลิก
ก็โทษโทษ โทษกฎอัยการศึกใช่ไหม
แต่ผมก็อยากจะบอกรัฐบาลคอสชว่าสิ่งที่พอมีคอสชและใช้กฎหมายใช้กฎอัยการศึกแล้วทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวขอภาพบางแสนมาดูหน่อย
ครับ
ที่บางแสนที่หัวหิน
ฮะ ครับ
ที่ภูเก็ตที่ไปจัดระเบียบถ้าไม่มีคอสช จะจัดระเบียบได้ไหม
อืม
มันก็จัดไม่ได้นะ
จำไม่ได้ครับ
แค่ร่มแค่ห่วงยางยึดพื้นที่เนี่ยนี่ทหารก็ไปจัดการเลยนะเนี่ย
ฮะ
อ่าเนี่ยจนกระทั่งคืนชายหาดให้กับนักท่องเที่ยวได้ประชาชนคนไทยได้เนี่ยเรียบร้อยหมดนี่บางแสนนะฮะ
โอ้ ครับก็ได้โอกาสอะเที่ยวนี้มีมาตราสี่สี่จัดการเคลียร์ให้หมดเลยท่านพลเอกประยุทธ์
สวย อ่า ครับ อ่าเนี่ยคืนหาดให้กับประชาชนเลยอ่ะเป็นหาดสาธารณะไม่ใช่หาดของคนขายของไม่ใช่หาดของโรงแรม
อ่า ไม่ใช่หาดของไม่ใช่หาดของแม่ค้าส้มตำ
รีสอร์ท ใช่หรือ
เออพาเสื่อไปปูแล้วก็ยึดเลย
หรือไม่ก็หมอหมอนวด
เออหมอนวดแผนโบราณเอาเก้าอี้ไปตัวหนึ่ง
อ่านี่รื้อเลยครับไปรื้อ
แล้วก็นวด จัดการเลย
นี่ทำไมมีรัฐบาลคอสชรื้อไม่ได้ทำไม่ได้แก้ไม่ได้ก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็คืบก็ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจนถึงน้ำนั่นแหละ
ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์เหมือนกันนะคุณถนอม
อันนี้เราต้องมองว่านี่ผลจากอัยการศึกทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวมันดูดีขึ้นไงเป็นบวกนะแต่ไปมองว่าอัยการศึกทำให้นักท่องเที่ยวไม่มามันไปสรุปอย่างนั้นทีเดียวมันก็เป็นการกล่าวหากันเกินไป
ครับ ครับ คือถ้าหากว่าไม่ค้างกฎอัยการศึกไว้ไม่คาไว้นะ
ฮะ
โอ้ป่านนี้นะออกมาเย้ยวๆเต็มไปหมดแล้วการทำงานก็ไม่รู้ไปบรรลุเป้าหมายตามเจตจำนงของคณะคสช
ดู ครับ
ไอ้นี่ขนาดยังมีดาบยังมีกระบองอยู่มันยังไม่ค่อยกลัวยังแอบแอบอยู่นะคุณถนอม
อ่ายังดันกันอยู่
ดันอยู่ถ้าไม่มีก็จะขนาดไหนล่ะ
ครับอ้าวปิดท้ายด้วยการ์ตูนสักการ์ตูนหนึ่งกันแล้วกัน
อืม การ์ตูนอาจจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
เอาการ์ตูนไหนดีอะฮะ
นี่ยังไม่อ่านเยอะแยะเนี่ยคุณวิจาหมาคุณมือปราบจำนำข้าวนี่
อ่า
กระสุนทองวันนี้เนี่ยก็เยอะแยะเลยไม่ได้อ่านน่าเสียดายมากเลยคุณถนอม
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องหลายเรื่องนะฮะ
เออไปหาอ่านเอาเองแล้วกันให้เทพไทยกับถนอมอ่านคงไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้วเวลามันน้อย
ครับ ครับ
เออไปอ่านเอานี่คอลัมน์เจ็ดซ่อมได้ แกะรอยอะไรเนี่ยคนปุ๊บฝรั่งทิ้งทุ่นอะไรเยอะแยะเลยหมัดเหล็กประชาธิปไตยไม่เคยตายสายล่อฟ้าสูตรใหม่กกตทวงดุลอำนาจโอ้เยอะแยะจับประเด็น
อ่าจริง ฮะ ประชาธิปไตยอันงั้นปิดฉากด้วย
จับประเด็นลือสสอีสานย้ายพรรคเออเพื่อไทยเพื่อไทยย้ายพรรคมันชอบชอบมันเสียดายไหม
เออ งั้นปิดท้ายว่าประชาธิปไตยยังไม่ตายนะ
ประชาธิปไตยยังไม่ตาย
ของกรุงเทพธุรกิจอ่า
ของกรุงเทพธุรกิจใช่ไหม
อ่าใช่ปิดท้ายการ์ตูนตรงนี้ก็แล้วกัน
อ๋อ
นะครับ อ่า
ไหนฮะกรุงเทพธุรกิจประชาธิปไตยไม่ตายอ๋อ
นี่ฮะ อ่า
เหตุเกิดที่บางนาเนี่ย
อ่าเพราะเขาบอกว่าประชาธิปไตยตายแล้วไง
ครับ
นะครับโน่นท่อน้ำเลี้ยงออกมาทางฝาผนังร้าวๆนะท่อน้ำเลี้ยงหยดติ๋งติ๋ง
อ๋อ อ๋อ ต่อน้ำเลี้ยงหยดติ้งติ้งอันนี้ก็เป็นไปเลียต่อน้ำเลี้ยงอยู่
ฮะ
โอ้โห
แล้วบอกว่าประชาธิปไตยตายแล้ว
อ๋อนี่ประชดประจันพวกณัฐวุฒิจตุพรเหรอ
อืม ฮะ ไม่รู้ใครละนะ
อืม
เอาละครับก็คงได้ประเด็นตามนี้
โอเค ครับลาไปก่อนพบกันวันจันทร์
สวัสดีครับ
ดีครับ